ก็โจทย์น่าจะประมาณนี้แหละศักย์ไฟฟ้าจากจุดประจุ ออกหนึ่งข้อปีพี่นะ ปีนี้ก็จะเหมือนกัน ศักย์ไฟฟ้าตัวนำทรงกลมเนี่ย มันออกแบบก่อนก่อนปีพี่นะออกทุกปีเลย แต่พอปีพี่ไม่ออก อี ดี ซี โดนว่าเลยเก่งก็สอบไปเยอะจัด <laughs> ก็มาดู ศักย์ไฟฟ้าเนื่องจาก ประจุบนตัวนำทรงกลม มาดูรูป อันนี้คือตัวนำทรงกลม มีศักย์ไฟฟ้าภายนอกตัวนำทรงกลมมีศักย์ไฟฟ้าภายในทรงกลมนี่ กราฟมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือดูง่ายๆคือ ภายในภายในทรงกลมเนี่ย จะมี V เท่ากับ V ผิว V ภายใน เท่ากับ V ผิว ก็ส่วน V ภายนอกก็เท่ากับ V ปกติ รัศมีของมัน วาดรูปให้ดีกว่า นี่ทรงกลม รัศมีเป็น R นี้จุดประจุ เอา ช่างมันแล้วกัน เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน ห่างกันดี ก็พี่กำหนดตรงนี้เป็นจุด A นี่เป็นจุด B ตรงนี้เป็นจุด C ก็หา วี เอ วี เอ เท่ากับ เค คิว ส่วน R ก็จะเท่ากับ R นี้ อืม ได้ละต่อไปหา วี บี เท่ากับ เค คิว ส่วน R ก็คือถ้ามันอยู่ภายใน ภายในทรงกลมให้ใช้รัศมีของทรงกลม แต่ถ้าอยู่ภายนอกทรงกลมให้ใช้รัศมีภายนอกของมัน เค คิว ส่วน D อืม อันนี้ก็เป็นสรุปของมัน ก็มาดู อันนี้จะเป็นออกข้อสอบ มันจะเอาตัวนำทรงกลมมาซ้อนกัน ก็มาดู ศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากตัวนำทรงกลมซ้อนกันเมื่อให้ A และ B เป็นตัวนำทรงกลมสองลูก วางซ้อนกันโดยมีจุดศูนย์กลางร่วมกัน ก็คือทฤษฎีของมันก็คือ เรามีทรงกลม ใช้อะไรดี เรามีทรงกลม A อยู่ข้างใน ตอนแรกทรงกลม A มันไม่มีประจุ คิดว่ามันไม่มีประจุแล้วกัน เราต้องให้ประจุให้มัน สมมติเราให้ไป บวกเก้า ไมโครคูลอม ประจุตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นบวกเก้า เอา เสร็จแล้ววงกลมภายนอกแหละ มันจะเป็นวงกลมที่มีประจุอยู่ ประจุเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวโจทย์เขาจะให้มา มันจะเกิดการเหนี่ยวนำ อันนี้บวกเก้า ก็คือประจุบวกมันจะเหนี่ยวนำตรงนี้ให้กลายเป็นประจุลบ และตรงนี้ให้กลายเป็นประจุบวก เขาจะเรียกว่าผิวนอก กับผิวใน อันนี้ นี่คือผิวนอก ทรงกลมด้านนอก นี่คือผิวใน พอมันเหนี่ยวนำเนี่ยทำให้ประจุ ประจุทรงกลม A เท่ากับ ผิวในของประจุทรงกลม B อืม อืม มันจะได้เป็นอย่างนี้ มันจะได้เป็น คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง แต่มันจะต่างกันที่เครื่องหมาย ปึ๊บ เพราะว่ามันจะเหนี่ยวนำมา มันเลยเท่ากัน ส่วนผิวนอกก็ผลักออกไป มีเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่โจทย์กำหนด งงไหมเนี่ย ประจุข้างในจะเท่ากับผิวในของประจุด้านนอก เอาใหม่ ประจุของทรงกลมด้านใน ทรงกลม ข้างในจะเท่ากับ ผิวในของทรงกลมนอก ทรงกลมใน เท่ากับ ผิวในทรงกลมนอก ส่วนผิวนอกไม่รู้แล้วแต่โจทย์กำหนด เออ นี่คือทฤษฎีของมัน มาดูหา วี เอ เขาบอก วี เอ วี เอ คือตรงนี้ ก็คือทรงกลมด้านใน ศักย์ไฟฟ้าที่ วี เอ มันจะเท่ากับ ก็อยู่อยู่ในทรงกลม A ก็ใช้ เค คิว เอ ส่วน อาร์ เอ ใช้ อาร์ หนึ่ง นี่หว่า ตัวนี้มันจะต่างกันที่ R บวกกับ ผิวในของทรงกลมด้านนอกก็คือ ศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากผิวในทรงกลมด้านนอก เป็น เค คิว ให้เป็นอะไรดี ให้เป็นลบ คิว เอ ดีกว่า ส่วนกับ ก็ส่วนรัศมีของผิวในทรงกลมนอกรัศมีของผิวในทรงกลมด้านนอก เขาให้แทนเป็น อาร์ สอง ตรงนี้ มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่คือรัศมีที่ใช้ อืมแล้วก็มาบวกกับ เค คิว ทรงกลมด้านนอกก็เป็น อาร์ สาม อืม ต่อไปมาดูที่ วี บี วี บี คือตรงไหนเนี่ย วี บี อยู่ตรงนี้ นี่ คือหาประจุตรงนี้แหละ อืมก็แทนค่า เค คิว อันนี้มันอยู่นอกทรงกลม A แล้ว R ก็จะเปลี่ยน ก็เป็น อาร์ บี แล้วกัน เขาแทนเป็น R อะไรวะเนี่ย K ลบ คิว เอ อันนี้จะใช้รัศมีของทรงกลมนอก ก็ อาร์ สอง ปกติ นี่ก็บวก เค คิว อาร์ สาม ปกติ ต่อไป วี ซี นี่ วี ซี อยู่ด้านนอกแล้ว อันนี้แหละ ก็คือ เค คิว เอ ส่วน อาร์ ซี เพราะว่ามันอยู่นอกทรงกลม A แล้ว ก็ใช้รัศมีของอันนั้น K อันนี้ก็อยู่นอกทรงกลม อยู่นอกผิวด้านในแล้ว ก็ใช้ อาร์ ซี อืม แล้วน้องจะเห็นว่าอันนี้มันเท่ากัน อ่า มันเท่ากันแล้ว มันจะตัดกัน ทำให้เหลือแค่อันนี้อันเดียว นี่ แค่อันนี้อันเดียว เค คิว อาร์ ซี โอเค เดี๋ยวทำโจทย์มันจะเข้าใจมากขึ้น มันไม่งงหรอก ถ้าได้ลองทำ นี่อันนี้เขาอธิบายให้ ที่พี่อธิบาย พี่อาจจะไม่รู้เรื่องมาอ่านดู ก็เมื่อให้ประจุบวก Q กับทรงกลมลูกใน ให้ประจุ ประจุกระจายทั่วผิวด้านนอกของทรงกลมแล้วจะเหนี่ยวนำให้ทรงกลมมุมนอกผิวในมีประจุเป็นลบ Q และผิวนอกมีประจุเป็นบวก Q อืม ใช้เป็นสีแดงแล้วกัน ไม่เอาลบของพี่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็บวก Q ลบ Q บวก Q ต่อไปเขาบอกว่าหลักการข้อแรก ประจุผิวนอกทรงกลมในเท่ากับประจุผิวในทรงกลมนอก Q บวก Q เท่ากับลบ Q อืม แทนว่าอะไรดี หนึ่ง สอง สาม อืม ต่อไปข้อสอง ประจุผิวนอกทรงกลมจะมีค่าเท่าใดขึ้นอยู่กับสภาพภายนอกก็คือ แล้วแต่โจทย์กำหนด มีอันแรกก็คือต่อลงสายดิน จะเป็นศูนย์ แต่ถ้าให้ประจุกับผิวนอกก็คือประจุผิวนอกจะเพิ่มมากขึ้น โอเคก็หลักการข้อสาม ศักย์ไฟฟ้าอยู่ในผิวทรงกลมเท่ากับผิวทรงกลม อืม ผิวนอกทรงกลมเท่ากับศักย์ไฟฟ้าจากจุดศูนย์กลางถึงจุดนั้น โอเค เข้าใจแหละ มาดูข้อหนึ่ง วาดรูปก่อน ทรงกลมโลหะ A และ B มีจุดศูนย์กลางร่วมกัน A อยู่ภายในทรงกลม B แต่ไม่สัมผัสกัน A มีมีรัศมีภายใน เก้า เซน และรัศมีภายนอก สิบ เซน B มีรัศมีภายใน สิบเอ็ด เซน ภายนอก สิบสอง เซน ถ้าใส่ประจุบวก สามสิบสาม ไมโคร ไม่ใช่ไมโคร ประจุบวก สามสิบสามคูณสิบกำลังลบเก้า คูลอมเข้าไปในทรงกลม A จงหาศักย์ไฟฟ้าของทรงกลม A และ B ถ้าต่อสายดินที่ทรงกลมนอก ศักย์ไฟฟ้า A และ B เป็นเท่าไหร่ โอเค มา เริ่ม นี่มีสองคำถามนะ น้องอาจจะงง นี่คำถามแรก อันนี้คือคำถามสอง หาทั้งสี่คำตอบหน่อย มาหาสีเขียวก่อน วาดรูปก่อน A อยู่ภายในทรงกลม B ตรงไหมเนี่ย ไม่ตรงไม่เป็นไรเนาะ เอาเรื่องหมดเลยด้วย ไม่เป็นไร มา เขาบอกรัศมีภายใน อ๋อยังไม่ครบเลยนี่หว่า โอเครูปเบี้ยวๆหน่อยไม่เป็นไร มา เขียนก่อน นี่คือ B นี่คือทรงกลม A เขาบอกว่า A มีรัศมีภายในเก้า คือเนี่ยมันไม่ต้องไปสนใจก็ได้เนี่ย มันไม่ค่อยมีผลอะไรเนี่ย รัศมีภายในของทรงกลม ข้างในอ่ะ มันไม่มีผลอะไรน้องไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้ ก็มาดูรัศมีภายนอกสิบเซน ก็คือตรงเนี้ยสิบเซน ต่อไปก็รัศมี B มีรัศมีภายในสิบเอ็ด ไม่สำคัญแล้ว ก็รัศมีภายนอกสิบสอง ถ้าใส่ประจุบวกสามสามลงไปในทรงกลม A ก็ คิว เอ แล้วกัน บวกสามสาม เข้าไปทำให้ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้กลายเป็นลบ ข้างนอกก็เลยกลายเป็นบวก อืม รูปจะเป็นอย่างนี้ หาศักย์ไฟฟ้าของทรงกลม A และทรงกลม B อ่ะก็หา คิว เอ นึกถึงอันเมื่อกี้เลย มีประจุอยู่สามตำแหน่ง หาประจุก่อนแล้วกัน ประจุภายในทรงกลม A ก็คือ คิว เอ เท่ากับ อ่ะ ต่อไป Q ภายใน เฮ้ย เขาเรียกว่าผิวใน Q ผิวใน B มันจะเท่ากับ คิว เอ นะ แต่เครื่องหมายตรงกันข้ามก็คือ สามสิบสามคูณสิบกำลังลบเก้าคูลอม แต่ภายนอกได้เท่าไหร่นะ พี่ดูปั๊บ คือเขาไม่ได้กำหนดมานะ พี่ก็ไม่รู้ว่าใช้เป็นอะไร อันนี้ใช้เป็น อ๋อ อี ดี ซี เขาให้เท่ากันหมดเลย ก็คือกรณีที่เขาไม่บอก น่าจะให้เท่ากันหมดเลย ก็คือ Q ผิวนอก B เท่ากับ สามสิบสามคูณสิบกำลังลบเก้าคูลอม คือ Q เท่ากันหมดเลย ก็มาหา คิว เอ ไม่ใช่ หา วี เอ ก็ Q อันแรก R ก็ต้องเป็น อาร์ เอ อยู่แล้ว R ต้องเป็น อาร์ บี อยู่แล้ว อาร์ บี ในแล้วกัน อาร์ บี นอก อ่ะ มันก็แทนค่า ก็ ไอ คิว เท่ากันหมดเลย พี่ก็ดึงทั้ง K ทั้ง Q ออกมา ก็ได้เป็น เก้าคูณสิบกำลังเก้า คูณกับ สามสิบสาม คูณสิบกำลังลบเก้า พี่เปลี่ยนตรงนี้เป็นลบ ลืม ดึงออกมาจะเหลือแค่หนึ่งส่วน อาร์ เอ อาร์ เอ คือเท่าไหร่ บอกไปแล้ว สิบเซน ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไปก็หนึ่งส่วน อาร์ บี ในก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสอง อ่ะ จากนั้นน้องก็คิดเลข ก็จะได้เป็น เท่ากับ สองเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ หกสิบหกลบหกสิบบวกห้าสิบห้า ส่วน หกหกศูนย์ และคำตอบจะได้เท่ากับ สองเจ็ดสี่ห้าโวลต์ อืม ตรง โอเค มาหา วี บี ก็ วี บี เท่ากับ เออถ้าลองจำอันนี้ได้นะ วี บี อ่ะมันก็คือ วี ซี นั่นแหละ ไม่ดีกว่าอธิบายดีกว่า ลืมเอาใหม่ วี บี น้องแทนค่า เค คิว เอ ส่วน R อาร์ บี บวก เค คิว ลบ A ส่วน อาร์ บี บวก เค คิว B ส่วน อาร์ บี อ่ะทำไมเป็น อาร์ บี หมดเลย เขาหาที่ประจุ เขาหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด B ก็คือจุด B มันอยู่ภายในทรงกลม A ใช่ไหม พูดง่ายๆก็คือเราหาศักย์ไฟฟ้าภายในทรงกลม B มันก็จะเท่ากับศักย์ไฟฟ้าที่ผิวทรงกลม B มันเลยใช้ R ถึง R ที่ผิวนอก R ที่ผิวนี่คือผิวนอกนะ มันเลยใช้ R นี่ สิบสอง แล้วเอ่อผิวนอกทรงกลม B เนี่ยมันอยู่นอกทรงกลม A ทำให้ต้องใช้ R สิบสอง เหมือนกัน ส่วนผิวในทรงกลม B เนี่ย มันก็อยู่ในทรงกลม B มันเลยใช้ R ที่ผิวนอก อืม งงปะวะ ถ้างงก็ทักไลน์มาแล้วกัน